ได้มีแนวคิดนะครับว่าเราจะมีแนวทางในการแก้ไขในการพัฒนา นะครับพี่น้อง ทั่วประเทศไทยเราเนี่ยนะครับอย่างไรอบต.นะครับ ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับแล้วก็คณะหลายๆท่านนะครับเรียกว่าเป็นทีม ไทยนิยมยั่งยืน ในระดับตำบลนะครับวันนี้ ความเป็นอยู่นะครับมีปัญหามีความเดือดร้อนอะไรอย่างไรคนในพื้นที่ต้องการอยากให้เกิดขึ้นอยากให้แก้ปัญหาเป็นสิ่งที่ดีที่งามนะครับและที่สำคัญก็ต้องมีการพัฒนาที่ยั่งยืนสืบต่อเนื่องไปนะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง
ที่นี่เพิ่นได้พลิกกลับเปลี่ยนด้านนะครับเพิ่นอยากได้ปัญหาความต้องการของพี่น้องนะครับไปเพื่อแก้ไขให้มันถึงมองนะครับเพื่อเอ่นว่านะครับเพื่อรับฟังปัญหาความต้องการที่ถูกต้องนะครับที่แท้จริงของพี่น้องเพื่อ ไปแก้ไขให้มันถูกจุดนะครับคำถาม
แสนที่มีในหมู่บ้าน ของพี่น้องนะครับเอามาสร้างรายได้ของเฮา ผมอยากให้เอาเงินจำนวน300,000ที่มีนะครับกองทุนหมู่บ้าน เอามาไว้สำหรับส่งเสริมอาชีพนะครับพี่น้องเด้อเอามาส่งเสริมอาชีพแบบนี้แต่ก่อนนี่เอาเงิน300,000ไปซื้อโต๊ะไปซื้อเก้าอี้ ครับไปขุดน้ำบ่อก่อศาลาซึ่งเพิ่นมีเงินจำนวนนี้อยู่แล้วครับแต่บัดนี้ปีนี้ครับผมอยากให้พี่น้องครับได้ ใส่แนวทางโดยการเอาเงิน300,000นี่ครับมาใส่ในการดำเนินในเรื่องของอาชีพ ผมเห็น
ปัญหาถ้าพี่น้องเขาซอยกันเว้ากับว่าได้นี่ครับผมรู้สึกขอพี่น้อง3คำ นะครับ มื้อนี้เพื่อนำไปสู่การ แก้ปัญหาให้พี่น้องได้มีความสุขอย่างยืนคือท่านนายอำเภอเพิ่นบอกมีอยู่
ครับ ขอขยายเขตไฟฟ้านะครับนะ และหม้อแปลงนะครับเพื่อนะครับ ขยายเขตไปไหนครับ เพื่อทำการเกษตรนะครับ
เอาเงินมาลงให้เฮาเฮ็ดหยัง ให้เฮาแก้ปัญหาหยังให้บ้านเฮาได้ เจริญหรือได้แก้ปัญหาได้มีความสุขต่อไปเนาะอีแม่เนาะ ครับบ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับพี่น้องเสียได้เว้ากันเรื่องปัญหาเพื่อให้ไทยพี่น้องบ้านเฮา อยู่ดีมีสุขยิ้มแย้มแจ่มใสต่อไปครับขอเสียงปรบมือสวดๆจังหวะนะครับ
มาร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนา มาร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนาตื่นเถิดชาวประชาไทยนิยมยั่งยืน